เอาละครับผม
ตัวตาย
อันนี้นะครับอยู่ใน Hero of Newerth นะฮะ โอเคฮะ <coughs> ก็นะมา ใน เอฟ เอ นะครับ หรือว่า Forsaken Archer ของเรานั่นเองครับร่างก็เป็น พระรามนะฮะ รู้สึกว่าแกจะพูดมากไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝั่งผมนะครับอยู่ Hellborn นะฮะก็จะมีเอ่อ โกรเฟนดีไซเคิลนะฮะ แล้วก็แล้วก็นิสเอ่อเฟดเอ่อผมนั่นเองนะกันเลดนะ
ยอดตราทัพ
แล้วก็ฝั่ง Legion นะฮะจะมีมังกี้นะครับ Shadow Blade ทารอน แล้วก็ไพโรเมนเซอร์เลเปเบิลนะฮะ
สอนของข้าให้ดี
ก็มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกับ เอ่อพระรามตัวนี้นะ
ไอ้มารชั่ว ช่างกำแหงนัก
ใช่ไหมแก พระรามแกจะพูดมากนิดนึงนะ เดี๋ยวถ้า เล่นไม่ดีไงก็ หรือว่ามีข้อแนะนำอะไรนะครับ ก็ฝากบอกกันได้นะครับ
ฆ่ามันให้หมด
ผมก็ ไม่ค่อยได้แตะ
แผงสอน
แกเท่าไหร่นะ
เพื่อสันติสู่อโยธยา
ศัตรูหายไป
เนี้ย
ข้าจะทำลายเจ้า
ก็ตามด้วยสามเลย
หวังสอนของข้าให้ดี
ถ้าสองผมจะไม่อัพก่อนนะ ผมจะอัพไว้ช่วงหลังๆนะครับ
ฆ่ามันให้หมด
กลางหายเว้ย
ศัตรูหายไป
เฮ้ยกลางไม่มีนะกลางหายไปแล้วลูก
นี่มาล้มนี่
แผ่นดิน ลุกเป็นไฟ เพื่อสันติสู่อโยธยา
นี่ก็โอ้ยมังกี้ว่ะ
ข้าให้ดี ฆ่ามันให้หมด
ไม่ตายดิผมว่า
เพื่อสันติสู่อโยธยา
เขาทำอะไรอ่ะ
ตาย ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงนัก
ผมว่าจะออกรองเท้าหรือว่าออกขวดไว้ก่อนเอาขวดไว้ก่อนนี้ฮะเพราะว่า
ข้าคือพระ
เอ่อตามตามอะไรเดี๋ยวตามพื้นฐาน
นะ
ตอบมันหน่อยเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยนะ
พูดเลยวะ
เอา
แต่โลไม่ได้
สอนของข้าให้ดี
มี skill ยัง
เข้าเข้าไปตาย
ชักกำแหงนัก
ขึ้นป้อมยิงเลยไกล
แผงสอน
ก็พยายามให้เลือด เต็มไว้ก่อนนะผม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันนานเต็มเลยนะ
เข้าไปเข้าไปกัน
อะไรของเขาวะ
อย่าปล่อยให้มันกำแหง
เมื่อกี้ก็มาแล้วฮะ
เจ๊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 
เออเจนี้เจนี้
ตายหนึ่ง
แล้วข้างล่างก็เรียบร้อยครับคิวไปได้
เจ็บไป
ไป
โอเคเลย
ไอ้มารชั่ว
ครับ
เดี๋ยวรัด
แล้วกลางก็ Shadow Blade ก็มา
หวังสอนของข้าให้ดีฆ่ามันให้หมด
ยังไง ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
ชั่ว ชักกำแหงแล้ว แผลงสอน เพื่อสันติสู่อโยธยา
เฮ้ยเฮ้ย
แผงฤทธิ์
โอ้โห กดผิด
ทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
กดอัลติเมทไม่ติด
เพื่อสันติสู่อโยธยา
ผมก็ นึกว่านิ้ววางอยู่ที่ตัว W เนี่ยไม่กด
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงแล้ว
เนี่ย
โอ้แย่เลยแย่เลย
หวังสอนของข้าให้
เอ้ยรูนล่างนะ
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
จิบแล้วจิบแล้ว
ยอดตราทัพ
กระโดด
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
ต้องให้เฟดแกจับไว้ให้
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
จับได้นะเฟด
หวังสอนของข้าให้ดี ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก จริง ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงแล้ว
กระโดดได้
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
โอเคครับ
เอาแมงอย่างเอาแมงอย่าง
เพื่อสันติสู่อโยธยา
ไม่ได้ของเขาอีกอ่ะ
ระวังสอนของข้าให้ดี
อ้าวแล้วครับ เรียบร้อยไหม
ตันแบบ
ยอมให้เขาจริง
One of your structures is under attack. ไอ้มารชั่ว
เฮ้ยผมซื้ออะไรวะ ผมก็จะออกเป็นเอ่อสตรีมบูทนะครับ เอาไว้แบบ ว่า น่าจะ
ชักกำแหงแล้ว
ปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึงนะ
สอนของข้าให้ดี
เนี่ยผมก็กลับ
ชักกำแหงแล้ว
เอ้ยมันกี่มามันดักเมื่อกี้นี่
เอาอันนี้ดึงได้
เข้าปะทะ
ดักเมื่อกี้นี่
เฮ้ยระวังเว้ยมังกี้ไปแล้วอ่ะ โอเคครับ
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
หลอกเพื่อนเรียบร้อยฮะ แล้วก็
ยอดตราทัพ
อยู่นี่
โอ้ double damage เว้ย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 โอเค
หวังสอนของข้าให้ดี
แล้วไพโรมิเซอร์ก็มากลางเลยฮะ แล้วมังกี้โอ้โห
สู่อโยธยา
เรียบร้อยฮะตายไปฮะ
ลุกเป็นไฟ
ไฟโลหายไฟโลหาย
ไพโลมากลางแล้ว
ชักกำแหงแล้ว
โอเคโอเค
แผงสอน หวังสอนของข้าให้ดี
เอออ๋อเฮ้ยไม่ตายเว้ย เอฟ เอแกนี่ไม่มีของแกก็ไม่ยิงไม่แรงเลยนะ
มาสิ
เดี๋ยวผมสองวิ
หวังสอนของข้าให้ดี
มันน้าบอกว่า
อาหน้ากันเข้ามา
เข้ามานะสิฮะนี่
แผงสอน ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
มา มานี่แล้ว
โอเคครับโอ้ได้แล้ว ใจเย็นได้รองเท้าแล้ว
ใส่กูแน่เลย
ชักกำแหง
อาทิตย์มาเฮ้ย
เราจะสู้จนตัวตายยอดตราทัพ
เราจะสู้จนตัวตายว่ะ
ระวัง
ตีเลยตีเลยเอาเอาเอา
โอ้โห
มาตาย
แผ่นดิน จะลุกเป็นไฟ
นิดเดียวเองอ่ะ
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
ครับของเราก็แก๊งกันรัวๆว่ะ
โอ้ โห
ลากคลิปเลยลากคลิป
ไอ้มารชั่ว
มันอยู่ไหนในโค้งอะ
ศัตรูหายไป
ติ๊กแล้ว
ข้าจะทำลาย
มันอยู่ไหน
แกพูดเลยวะ
ระวัง
ชาโดได้ฮะนะเอาเลยชาโด
เฮ้ย
ของข้าให้ดี
ท่านเทพว่ะ อยู่ไหนวะ
ระวัง
นี่รอ
จะทำลายเจ้า
เจอแล้วไม่รอด เยี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
สึกสมาธิเลยครับ
ป้อมแม่งเลย
เออป้อมแม่งเลยฮะ
หลักเทียบกัน
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
แตกเลย
โอเคฮะได้ป้อมล่างมาแล้วเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย
อย่าปล่อยให้มันกำแหง
ศัตรูหายไป
เลย <laughs> โอเคฮะแล้วเราก็ไปกลางต่อนะผมออกเป็น
สั่งสอนของข้าให้ดี ยอดตราทัพ
Energizer ก่อน
เป๊ะไปเป๊ะไป
นะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าดูเกมแล้ว เรายังเป็นต่ออยู่
ข้าจะทำลายเจ้า
นะครับ
เป๊ะไปเป๊ะไป
ให้สิ้นซาก ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงนัก
เออเยี่ยมเยี่ยมไปเลยเพื่อน
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ใช่
เพื่อสันติสู่อโยธยา
เออ
เราไม่โดนด้วยแกคิดอะไรของแกเนี่ยฮะ
อโยธยา
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ เราก็จะเมศูนย์เปล่าเลยอ่ะโอเคช่างมันได้ป้อมไป
ฟังสอนของข้าให้ดี
อย่าเพิ่งรีนายด้วย
ฆ่ามันให้หมด
รีนายมันก็ไม่ได้นะ
ศัตรูหายไป
Shadow Blade อยู่นี่เว้ย
แผลงสอน
ดึง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ยอดตราทัพ
หาย
เล่นประมาทไปเดี๋ยวก็ตายกัน <laughs> โอเคฮะได้เป็นที่เรียบร้อย
เพื่อสันติสู่อโยธยา เราจะสู้จนตัวตาย
ว่า มันก็จะออก
หาย
เป็นไฟแบนแยกล่างหรือว่าเป็นวินวอล์ก
มานี่หมดเลย
ให้สิ้นซาก
เจาะเกาะแล้วก็ พร้อมสายฟ้าดี
ดาหน้ากันเข้ามา
ไหม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห แล้วตายดีเรียบร้อยครับอือหือ โดนแบบ
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วตายหมดแน่เลย
ศัตรูหายไป ระวัง
โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยอ่ะ เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้อ่ะสวนที่สวนสวน
เอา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 
เออ
เออ
อย่าปล่อยให้มันกำแหง
รีบโอ้ยกดผิดโอ้โหเวเลย รีบไปหน่อยแล้วเขาเรียกอารมณ์หัวร้อนหัวร้อน
มา หนีเฮ้ยเฮ้ยมามา
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเอ้ย
ชักกำแหง
กลับก่อนกลับก่อน
ยอดตราทัพ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคเพื่อนมารับกันเต็มเลย
เราจะสู้จนตัวตาย
ครับก่อนครับ
รอดไป
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
โอเคครับรู้สึกว่าฝั่งเขาจะมาออกกลางกันนะ
เหล่ามารต้องสูญสิ้นฟังสอนของข้าให้ดี
เออลองโดดด้วยมันโดดแน่
ขอตามขอตาม
มารชั่ว
กูผมก็ ไม่ได้นั้นเลยอ่ะอันติโง่ไปอ่ะโอ้โหมังกี้มัน
กำ
อืมจะเอาให้ได้เลย
เอาอ่ะ เฮ้ยเฮียมังกี้ไปไหนวะ
ดีเลยพวก เอาเอาเอา เอาเอา
เอาดี
เย็ดเป็ด
แล้ว เออเจอมีมังกรด้วยมังกรแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแผ่นเนี้ยมันขนาดมากเลยนะ ขนาดอ่ะ เออ เล่นลิงเล่นวินมิดวอลเนี่ย <coughs> มีโอกาสนะ ถ้ามังกรแบบ ไม่โดนแบนหรือว่าไม่อะไรอ่ะ
เอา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 
รอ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 
โอ้โหแล้วเป๊ปโยนผมแล้วผมจะรอดไปแล้ว เฮ้ยรอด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 เว้ย
เริ่มกำเดียว
โอ้
เมื่อเกมกำเดียว
ซ่ากันแบบสั่นๆ <laughs> แล้วมานาเหมือนขอกลับบ้านก่อนนะเพื่อน
สู่อโยธยา เหล่ามารต้องสูญสิ้น
ผมจะออกอะไรดีวะเออเป็นวินวอลแล้วกันนะ ได้แบบเออดีมังกรพังงาดไปได้แบบวินวอลอ่ะเออมันได้แบบทำเกมทำจังหวะเข้าหลัง
อืม
ได้แล้วเพราะว่าเราเป็นตัวยิงนะเพราะว่าเออ ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ แล้วมีสกิลปากจาก เอ่อเฟดไปนะ หิวเหรอ ใช่สิตกค่ำแล้วไง ต้องหิวเป็นธรรมดาเพื่อนเอ้ยเอ้ย หมดปะล่ะ หมดปะล่ะมีอาโซ
มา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 
เอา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 
โอ้โหจะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอาหมดเลยเอาหมดเลยตอนนี้เดี๋ยวเก็บของกัน
อย่าอย่ายุเพื่อนดิ
เขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวนะ
สั่งสอนของข้าให้ดี
โอเคเราก็
แปดวิเก้าวิ
เย็น
หก
เอา
ห้า
อย่าเลย
สิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิมีอันติสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เออแล้วก็
เอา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 
เหมือนจะจำเหมือนจะจำไม่จำ
รอก่อนรอก่อน รอก่อน
จำจำ โอ้ย สักครู่นะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำลายเจ้าให้
มีอันติแล้วบวกเลยบวกเลยบวกบวก
อย่าปล่อยให้มันกำแหงแผลงสอน
รู้สึกมาวินมิดวอลได้ไงวะโอ้โห
บอกจนก็ไม่
งั้นเราก็เคลียร์คีปไปนะ เออ เคลียร์คีปไปดิกดสองดิ
จนก็
แล้ว Shadow Blade มันต้องมันต้องนั้นแน่เลยอ่ะ เอ้ย ไอ้หนู โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับผมเมือกย้อยไปดี เหลือคาหลอดตัวเดียวฮะ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ
อ้าวทีมนู้นหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
บน
อย่าไปเรียกหามันเลยนะฮะ ไปบนก็ได้นะ
ไปบน
ไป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 
ให้สิ้นซาก ไอ้มารชั่ว
โอเคโอเคโอเค
เราจะสู้จนตัวตาย
จนตัวตาย เหมือนพระรามแกพูด
ฆ่ามันให้หมด
แกพูดคำเดิมอ่ะเออ
ข้าจะทำลายเจ้า ให้สิ้นซาก
โอ้ย
ยอดตราทัพเหล่ามารต้องสูญสิ้น แผลงสอนเพื่อสันติสู่อโยธยา
แกพูดคำเดิม แกพูดคำเดิมๆอ่ะผมก็
ฆ่ามันให้หมด
แล้วแบบพูดทีด้วยนะ
หวังสอนของข้าให้ดี
จริงๆพูดทีแล้วพูดแบบ
ไอ้มารชั่ว
พูดอ่ะ
ชักกำแหงแล้ว
แล้วผมไอ้ตัวนี้มันวะ
เราจะสู้จนตัวตาย
เมาส์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ โทษเมาส์แล้วแหละ โทษเมาส์ไปเรื่อยนะ คนเราเงี้ยโทษอะไรโทษไปก่อน
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
โทษอะไรได้โทษไปก่อนนะ เป็นสไตล์ของคนอยู่แล้ว
กวดมันดีกว่า
แล้วตรงกลางมังกรพังงาด้วยมังกรบอกเอ้ยพังงาด้วย
ข้าคือพระราม
เลยสกิลคีบเลย ตายแล้ว
แล้วเรียบร้อยอ่ะโอ้โหมันจะโหดไปไหนเนี่ยมังกรพลัด
มีมาเนี่ยเนี่ย
มังกรแผ่นเนี้ย
ลายเจ้าให้สิ้นซาก
โอ้โหแล้ว บุรเป็ดใครขึ้นมา
หวังสอนของข้าให้ดี
เอ้ยผมจะกี้ทำไมวะเนี่ย
เพื่อสันติสู่อโยธยา
อะไรดีวะเพื่อน
หนีกันหนีกัน ตัวคะแนนตัวคะแนน
ไอ้มารชั่ว
ตัวคะแนนตัวคะแนน
อะไรดีวะเพื่อน
ยอดตราทัพ
รอคลิปได้นะ เหลือสองร้อยได้วินวอล์ก
ข้าจะทำลายเจ้า
มี
ให้สิ้นซากกำราบมาร
แล้วเป๊ปบิงมาผมฟัง
หวังสอน
เอาเปล่าเอา
อย่างนี้เป๊ป
ของข้าให้
เปล่า
บิงมาตาย เอาได้เอาได้ เป๊ปบิงมา
มารชั่ว
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชักกำแหงแล้ว
ถอยไป
ยอดตราทัพ
โอ้โห
ระวังสอนของข้าให้ดี
เอ้ยนึกว่าจะขึ้นมาดักหน้าโถ
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงแล้ว
แล้วไปฮะมังกี้
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
อืม
เราพร้อมเสมอเพื่อนนายพร้อมเพื่อน
ข้าจะทำลายเจ้า ให้สิ้นซาก อโยธยา
เดี๋ยวขออีกห้าสิบบาทห้าสิบบาท โอเค
ยอดตราทัพ
เรียบร้อย ก็ไม่ต้องกลัวตายแล้ว
เพื่อสันติสู่อโยธยา ยอดตราทัพ
โอ้โห
เล็งจริงเพื่อสันติสู่อโยธยา
แล้วโหสุดยอดเลย
เฮ้ยทำไมบอก
ฆ่ามันให้หมด
เอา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 
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงแล้ว
เอ้า
อโยธยา
บ้าไปเลี้ยวอ่ะบ้าไปเลี้ยว
เราจะสู้จนตัวตาย
เนตรแห่งโลกใหม่
ให้สิ้นซาก
นะครับ
เก้าศูนย์แล้วเก้าศูนย์แล้ว
โอ้ย
ชักกำแหงแล้ว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เลยดันไปเลยดันไปเลย
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
เดี๋ยวเราก็มาต้อนป้อมกัน
ยอดตราทัพ
แบ่งกันนั้นกันเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฆ่ามันให้หมด
เอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิ
รู้สึกว่าด้านล่างเขาจะหิวเลย โอ้มังกรพังงาดโอ้โหพังงาดตรงนี้ด้วยไม่เกรงใจป้อมเลยอ่ะ
แผ่นดิน จะลุกเป็นไฟ
เยอะเยอะเยอะนึกว่าวิ่งไปกูอ่ะ
เออ ตัวอะไรวะ
ลายเจ้า ให้สิ้นซาก
เร็วแล้วแล้ว
ยอดตราทัพ
โอเคฮะ
แผงสอน
แผงซ้อนแผงซ้อนอ๋อแกบอกแผงสอน
ให้สิ้นซาก ไอ้มารชั่ว
แผงสอนแผงสอน
ชักกำแหงแล้ว
แผนสอง
แหมลองตั้งใจจบเลย
แผงสอนเออ
กำราบมาร ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
พูดอะไรวะโอ้มังกรบินกลับบ้าน แล้วเขาก็ได้ป้อมล่างไปนะไม่ได้ป้อมกลาง
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
อืมดูนอะไรเนี่ยหายไป
ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา ยอตราทัพ
อื้อหือเบลอสักทีโอเค
เหล่ามารต้องสูญสิ้น ไอ้มารชั่ว
เก็บรูนก่อนเว้ย
ชักกำแหงแล้ว
มารชั่วรีบชักกันแหงนะพูดไม่ชัดเลยเป็นไรวะ
เพื่อสันติสู่อโยธยา
ลิ้นพันกันเปล่าวะ
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก อโยธยา
โอ้ โหดโหดเหลือเกินโหดเหลือเกิน
เข้ามา
โอ้
ฟังสอนของข้าให้ดี
เอาดิ รีบไปไหนเพื่อน
แฝงสอน
แล้วเรียบร้อยโกรเป็ดดิสไลเคิลเราชู
ยอดตราทัพเราจะสู้จนตัวตาย
กำลัง
ฆ่า
เฮ้ยอย่าวิ่งหนีฮะวิ่งหนีฮะ
ลายเจ้าให้สิ้นซาก ราบมัน
ชูกำลังชูกำลังว่ะเออว่ะ
แฝงสอน
สัตว์เกือบเฮีย
เดี๋ยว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 
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
ได้ตัวเดียวเองนะ เนี่ยถ้าเรากดอันนี้มันจะ
เพื่อสันติสู่อโยธยา
มันจะ ลดอะไรเราวะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
สอนของข้าให้ดี
<laughs> เมื่อกี้ก็
ไอ้มารชั่ว
ผ่านผลกันนะ
ชักกำแหงแล้ว ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
ไม่ได้ดูได้ดี
ใจเย็นนะเพื่อน นั่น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 เอาเลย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 
กำราบมาร
เฟสมาได้เฟส
เพื่อสันติสู่อโยธยา
โอ้
ความจริงโฟร์เซเคนอ่ะ จะพูดอะไรวะเออนี่ไงออกได้แล้วผมก็ไม่ได้พูดต่อเลยเรื่องไอ้เนี่ย
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงแล้ว
ผมจะออกเป็นไอ้นี่แหละไอ้เจาะเกาะเจาะเกาะนี่แหละเออ
เพื่อสันติสู่อโยธยา แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
เราขึ้นไม่ได้แล้วนะรู้สึกว่า เขาจะแข็งแล้วรูนมันหายไปไหนหมดวะ
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
ไม่เป็นไรฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนเออ
ฟังสอนของข้าให้ดี
ค่อยฆ่าใหม่
ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
เมกา
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
นี่ ติดติดใจติดใจตรงคำ เฮ้ยลิ้นพันเว้ย
ยอดตราทัพ
ติดใจตรงคำพูดของเขานั่นแหละเออก็คือพระราม
อโยธยา
แห่งอโยธยา
มารชั่ว
อะไรอย่างเงี้ยแต่แกพูดแบบ
ชักกำแหงแล้ว
วนไปวนมา
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
แต่มันสวยไงเออเป็นอวตารไทยคือพระรามเว้ย
ยอดตราทัพกำราบมาร
ใช่ไหมอุ้ย
ฟังสอนของข้าให้ดี
อุ้ย
ยอดตราทัพ
เยี่ยมนะเนี่ย
หวังสอนของข้าให้ดี
โอเคสักครู่เดี๋ยวผมปรับก่อน ขอปรับการนั่งเล่นแป๊บนึงนะครับ แล้วมังกรมามังกรพังงา
เราจะสู้จนตัวตาย
ไม่เอาไม่เอา
ดาหน้ากันเข้ามา เพื่อสันติสุขอโยธยา
โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปดี
โอ้อยากได้ตัวนึงอ่ะ
ให้สิ้นซาก
ตายแล้วนะ
เอ้ย
สอนของข้าให้ดี ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
โคตรเกรียนเลยฮะ มันมันเกรียนจริงๆนะ
ไอ้มารชั่ว
เออมันมันมันโหดเกินอ่ะมันโหดเกิน
ข้ากำแหงนะ เพื่อสันติสู่อโยธยา
เออ โหดเกินอ่ะ นะ เออแล้วผมก็ได้ละ
ไอ้มารชั่ว ข้ากำแหงนะ
ถ้ามันต้องซื้อมันซื้อได้อันเดียวใช่ไหมถ้าแบบใบแรกเออ
หวังสอนของข้าให้ดี
ถ้าผมก็ไปเก็บรุ่นนะ
เหล่ามารต้องสูญสิ้น
แล้วป้อมแตกเรียบร้อย
แผ่นดิน จะลุกเป็นไฟ
ผมก็ไปดันคีบบนดีกว่า
ไอ้มารชั่ว ข้ากำแหงนะ เราจะสู้จนตัวตาย
ยาย
โอ้ สี่ตัวอิม
ข้าจะทำลายเจ้า
เอ็มมาขึ้นเลยดิ
ให้สิ้นซาก
ขึ้นแบบ ขึ้นกระฉูดแน่เลยอ่ะ
หวังสอนของข้าให้ดี
Time and time again.
ไอ้มารชั่ว
เออ
ข้ากำแหงนะ
โอเค
ตัวเอ็มมันอยู่
เพื่อสันติสู่อโยธยา
ตัวอะไรวะ แล้วมังกี้ครับ
อย่าปล่อยให้มัน
เอ๊ะเหรอ
ไม่รอดไป
เออวิ่งเออ
ไอ้มารชั่ว
เออ
ข้ากำแหงนะ เหล่ามารต้องสูญสิ้น
เดี๋ยวรอมันรอมัน
ยอดตราทัพ
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น โหมังกรกูพังงาดอีกแล้วอ่ะ
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
เฮ้ยตายแล้วนั่นน่ะตายแล้ว
ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
สองตัวสองตัวอิ่มแล้ว
เพื่อสันติสู่อโยธยา
ผมก็อยากอิมบ้างนะ
แผ่นดิน
บอกเลย
จะลุกเป็นไฟ
แกอิ่มแล้วแก สองตัวอิ่มแล้วครับ
หวังสอนของข้าให้
อย่าตายแล้วนะ
เฟอร์คอยเน่เฟอร์คอยเน่
ดี ยอดตราทัพ
โอเคครับเวลสามแล้ว
เราจะสู้จนตัวตาย
แล้วก็ออกอะไรก็ได้เนาะให้มันตีไวๆหน่อย
อโยธยา
ตอนแรกผมจะออกไอ้นี่ นี่แต่ว่ามันน่าจะนานเกิน
ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
เดี๋ยวนะ สองพันห้ากับห้าพันสามอ่ะ
เพื่อสันติสู่อโยธยา
<laughs> นี่ไงสองตัว
อย่าปล่อยให้มันกำแหง
นี่ไงสองตัวเนี่ยล่อแหลมอยู่
เฮ้ยแมวไม่หิวเว้ย
ยอดตราทัพ
เดี๋ยวอด
<laughs>
กำราบมาร
เอาดิสุมีอันติ
หวังสอนของข้าให้ดี
อย่ายุดิ
ยอตราทัพ
เรียบร้อยอ่ะ ใช่ไหม
เฟสห้าลองขึ้นลองใต้เราพอ
ถ้าเอาเอ้ยทำไมมันขึ้นนิดเดียววะ
ทำลายเจ้า ให้สิ้นซาก
หรือว่าต้องออกเป็นพีอะไรพวกนี้เหรอ
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงนะ หวังสอนของข้าให้ดี
โอ้มาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มารชั่วแหงหรือชักกำแหงนะ หวังสอนของข้าให้ดี
เฮ้ยกูไม่ได้เฮียสองตัว
ฆ่ามันให้หมด
เออ
ตัวเดียวตัวเดียว
ทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
เออ
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
เออเออเออ
ไอ้มารชั่ว
เฮ้ย
ชักกำแหงนะแผลงสอน
โถ่เว้ย
ข้าจะทำลายเจ้า
มาทุบไปต่อแล้ว
ให้สิ้นซาก
อะไรวะ
หน้ากันเข้ามา
เต็มหน้าเลย
ช่างมันเถอะ โหขี้เมื่อกี้ขึ้นรัวๆนะ
ได้เหรอยิ้มเหรอยิ้มเหรอ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อิ่มเปล่าอิ่มแล้วนะ
ยิ้มแล้ว เฮีย
มารชั่ว ชักกำแหงนะ
เว็บมาว่ะ
ยอตราทัพดาหน้ากันเข้ามา
เฮ้ยทำไมได้มันวะ
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
เยี่ยมมานาวหมด
เอาแตกเหรอ
เอาแล้วมังกรพังงาน
เออน่ะ
ดาหน้ากันเข้ามา
มังกรพังงาน
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงนะ
พังงานขนาดนี้ฮะ
อโยธยา
เก็บมาเลยเลยโอ้ย มังกรมังกี้อะไรล่ะเออ มังกี้อะไรล่ะ
สอนของข้าให้ดี
ขอตังค์หน่อยดิเอ้ยอย่าไม่ได้เลยอ่ะ
ชั่ว ชักกำแหงนะ
มา
ลาดแผงฤทธิ์
โอ้โหไม่ได้ผมกลับก่อนแล้วกันเฮ้ยมะนาวหมดแล้ว
ลายเจ้า
ไปโลนอีกว่าว
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เพื่อสันติสู่อโยธยา เหล่ามารต้องสูญสิ้น
เรามานะแล้วมีการคอนไปอะ
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
แล้วไปเปล่าดีใส่ ไม่ดีนะครับมันเป็นการทำที่ไม่ดีแน่
ข้าจะทำลายเจ้า ให้สิ้นซาก
<laughs> ผมจะออก damage ก่อนหรือว่าเป็นออกตีไวดีวะ
เพื่อสันติสู่อโยธยา
ไม่อะผมโคตรอยากออกเลยมันมันมากอ่ะมันตี
เราจะสู้จนตัวตาย ข้าจะทำลายเจ้า
ป๊อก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 เลย
ให้สิ้นซาก
เอาไงดีคิดหนักวะ
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงนะ
ขายแม่ง เออเอาดี เอาดีชอบวะอยากออกอ่ะ
ข้าคือพระรามแห่งอโยธยา
อ่าถ้ามีไอเทมอื่นออกก็ออกกันนะครับไม่เป็นไร โอ้โหผมเป็นบ้าอีกอะ
ยอดตราทัพ
โอเคฮะ
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
แผ่นดินนะจะลุกเป็นไฟแน่
อาหน้ากันเข้ามา
โอ้โห
เยอะเพชร
อ้ออ้ออ้อ
ฆ่ามันให้หมด
ซอยทีดีซอยทีดี ครับแล้วก็ไปดันบนกันดีกว่า
หวังสอนของข้าให้ดี อย่าปล่อยให้มันกำแหง
อีอี
ไอ้มารชั่ว ชักกำแหงนะ
เราไม่มีการคอนด้วยนะไม่คอนกันด้วยนะ
ยอดตราทัพ
เอาผมปักหวานให้ได้ผมใจดีอ่ะ
ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซาก
ถ้าไม่ปักก็ไม่มีใครปักอะ แล้วทำไมต้องยืนตรงนี
เพื่อสันติสู่อโยธยา
้
ไอ้มารชั่ว
อ้าวผมมาช่วยก็หายไป
ช่างกำแหงนัก เหล่ามารต้องสูญสิ้น
ปู โด
ยอดตราทัพ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดันคลิปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
แผลงสอน
โอเค
หวังสอนของข้าให้ดี ไอ้มารชั่ว ช่างกำแหงนัก หวังสอนของข้าให้ดี ยอดตราทัพ
เอ้าลืมไปว่าตรงนั้นมันเห็นนะ
หวังสอนของข้าให้ดี
เออมังกรเว้ยมังกรอ่ะ
ยอดตราทัพ
เอาแล้วเพื่อนเข้าไปแล้วไม่เป็นไรบอกเอาป้อมให้แตกป้อมให้แตกก่อนเว้ยลิ้นพันยังเว้ย
ฆ่ามันให้หมด ลายเจ้าให้สิ้นซาก
ไปแล้วผมผมพอผมพอพออ้าวผมพอเว้ย เยโด
ข้าให้ดี
เอาดี
ดึงยิบ
เอาดี
ยอดตราทัพ
เออเอาดี
หลังจากคิวแล้ว
ตัวรถเป็ดดีไซเคิล
เอ๊ะดึงมา
โหดสัตว์หมานะก็เรียบร้อยครับก็เป็น
บ๊ายบายครับ
ก็ HON ไปอ่ะ
บ๊ายบาย
เอ่อก็ฝากใน
เกเกเก
การดูด้วยนะครับว้าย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 
อย่าปล่อยให้มันกำแหง
เนี่ยบายบายไปแล้วไปแล้ว โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย เฮ้ย